สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี วันนี้ จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวเมืองจันทบุรีอีกรูปแบบหนึ่ง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่บ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อน ซึ่งเป็นตลาดการส่งออกผลไม้ไปยังประเทศเวียดนามและประเทศจีน ปีหนึ่งมูลค่าไม่ต่ำกว่า 2,200 ล้านบาทที่ค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน พาท่านไปชมเลยครับ
สวัสดี Made in Thailand
สวัสดี Made in Thailand
สวัสดี Made in Thailand
แม่ช่วงผู้ว่าพาเที่ยววันนี้ครับก็ต้องขอต้อนรับ AEC ด้วยครับด้วยการทักทายจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชากันสักหน่อยครับ <laughs> นี่แต่ไม่ได้ทักทายกันเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะที่ตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาตลาดบ้านแหลมนี่อยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นตลาดการค้าขายชายแดนที่ใหญ่และก็คึกคักทั้งคนไทยและก็คนกัมพูชาครับนี่ครับ ดูสิครับเช้าๆแบบนี้โอ้โหยิ่งคึกคักกันเป็นพิเศษเลยล่ะครับ
ครับที่นี่ครับเราถือว่าเราจะพามาเป็นจุดแรกนะครับของตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาตลาดบ้านแหลมในนามของสมาคมการค้านะครับก็ท่านเห็นนะครับด้านหลังผมที่เห็นซุ้มประตูนี้เป็นของประเทศไทยนะครับ ห่างจากนี้ไปอีกแค่1คลองคือประมาณ70 เมตรก็จะเข้าซุ้มประตูของกัมพูชา ขึ้นกับอำเภอกอมเลียงจังหวัดพระตะบอง
โอ้โหแล้วนั้นคนมายืนต่อคิวกันตั้งแต่เช้าแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะไปเที่ยวฝั่งกัมพูชากันเหรอครับ
ขวามือของผมนะครับที่เห็นมากมายนั่นคือชาวกัมพูชาชาวเวียดนามชาว ลาวหรือชาวพม่าที่หรือฟิลิปปินส์ที่มาพักทำงานอยู่ในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จะมาต่อวีซ่าอยู่ต่อในเมืองไทยอาจจะ30 วัน40 วัน60 วันแล้วแต่ละประเทศนะครับก็จะมีแบบนี้ทุกวันนะครับ
เห็นสินค้าที่ชาวไทยและชาวกัมพูชาในตลาดชายแดนไทยกัมพูชาที่เอามาขายเห็นแล้วนี่หูละลานตาจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ที่มีให้เลือกช็อปกันเยอะแยะมากมายแต่จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่าครับ
คือตลาดแห่งนี้เนี่ยเรามีอันแรกก่อนของ เครื่องใช้ เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่อง นุ่งห่มแล้วก็เสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋า สิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องของเกษตรกรคือเราแบ่งโซนค้าขายเป็น3ประเภท ประเภทที่1ก็คือประเภทของ เครื่องใช้ทั่วไปอันที่2ก็คือเรื่องของอาหารสด รวมทั้ง ผลไม้รวมทั้งอะไรด้วยอีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของสินค้าชนิดใหญ่ๆที่มาจากผู้แทนไม่ได้มาจากโรงงานแต่มาจากผู้แทนที่คนในพื้นที่ติดต่อโรงงานเข้ามาแล้วส่งออกเลยนะครับเป็น3ส่วน
เห็นผู้คนมาจับจ่ายคึกคักอย่างนี้ครับท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนช่วงสงครามกัมพูชานี่ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ครับเป็นเขตพื้นที่สีแดงเลยก็ว่าได้ครับแต่พอสงครามสงบลงก็เลยเปลี่ยนจากสนามรบมาเป็นสนามการค้าแบบที่เห็นนี่แหละครับ
คือการเริ่มต้นของตลาดที่นี่แรกเลยเนี่ยมันตั้งแต่ยุคสงครามนะครับตั้งแต่ยุคสงครามพอปี 2520 เนี่ยก็มีการสู้รบตามแนวชายแดนแล้วก็อพยพกันมา เขมรอพยพมาแล้วก็ เราก็ดูแลหมายถึงว่าส่วนราชการดูแลตามหลักสากลอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็มีอพยพออกไปบ้างแล้วก็กลับเข้ามาพอมาเริ่มสงบมาปี 35 ก็เป็นอมตะวาจาพลเอกชาติชายชุนวันปี 40 ต้องเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าพอเริ่มต้นปี 40 นะเปลี่ยนเป็นจุดผ่อนปลน เปิดการค้าเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามค้าเป็นจุดผ่อนปลนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ปี 46 ยกเป็นด่านถาวร
แต่มาเดินชมตลาดบ้านแหลมกันทั้งทีเรื่องอาหารการกินของที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครครับแถมอาหารแต่ละอย่างนี่ import จากกัมพูชาล้วนๆเลยล่ะครับ
จะเป็นลักษณะเขาเรียกไข่ข้าว ไข่ข้าว ภาษาบ้านเราก็คือ ไข่ที่มันฟักแล้วมันเป็นตัวอยู่ในนี้ แล้วก็ เขาเรียกว่า ซุปเปอร์โปรตีน ซึ่งกินแล้วคึกคักกินแล้วคึกคัก อันนี้ก็ เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกขนมปังผมเรียกขนมปังฝรั่งเศสนะครับชาวบ้านเรียกขนมปังกระบองนะครับคือมันใหญ่มากแล้วนี่ใหม่สดสะอาดทุกวันนะครับนี่ในรังนี่เพิ่งมาส่งนะครับยังร้อนอยู่เลยนะครับแล้วก็อร่อยมากตกชิ้นหนึ่งประมาณชิ้นประมาณ10 บาทเหมือนกันถูกครับถูกมาก
ส่วนผลไม้ก็มีให้เลือกกันแทบทุกชนิดครับอย่างในช่วงนี้ครับแหม่เงาะทุเรียนมังคุดนี่จะเยอะเป็นพิเศษเรียกได้ว่าคัดกันเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ครับ
นี่คือชะนี นะครับคนกัมพูชาเขาจะกิน ทุเรียนที่สุกนะครับ ทุเรียนจันทร์มีคุณภาพอร่อยครับ สุดยอดทุเรียนนะกินแล้วบางคนกินแล้วร้อนใน แต่ว่ามีคุณแคลอรี่สูง เรากินทุเรียนแล้วต้องทานมังคุดครับ เงาะนี้มาจากสวนนะครับเป็นเงาะ โรงเรียนนะครับถึงผลไม่ใหญ่แต่ว่าลูกสวยนะครับ โอ้โหไม่เคยทานเงาะหวานเท่านี้มาก่อนเลยครับ สุดยอด
ไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยที่มาเลือกช็อปเท่านั้นครับเพราะทางจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาฝั่งบ้านแหลมนี่เพื่อนบ้านชาวกัมพูชาก็จะมาจับจ่ายซื้อของจากฝั่งไทยกันตั้งแต่เช้าเพื่อเอาไปขายต่อในกัมพูชานะครับเรียกได้ว่าต่างพึ่งพาซึ่งกันและกันครับ
ซื้อมะพร้าวครับ
มีทุเรียนมีเงาะมีมังคุดมีลองกองสารพัดเลย
มีเงาะมีมังคุด แล้วก็ลองกองแล้วแต่ผลไม้รวม
นอกจากจะมีผลไม้จากเมืองจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่เอามาขายกันที่ตลาดแห่งนี้แล้วนะครับท่านผู้ว่าบอกว่าที่ตลาดบ้านแหลมเป็นศูนย์ส่งสินค้าจำพวกผลไม้ส่งขายไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนเวียดนามอีกด้วยนะครับปีหนึ่งนี่โอ้โหมูลค่าถึง 2,000 กว่าล้านบาทกันเลยล่ะครับ
เป็น อันนี้เป็นมังคุดของจันทบุรีนะครับ เขากำลังเลือกคัดไซส์อยู่เขาจะไปเวียดนามไปโฮจิมินห์นะครับไปแดนเวียดนามไปโฮจิมินห์ซิตี้ไปตลาดกลางตลาดใหญ่วันหนึ่งก็จะออกประมาณ10 กว่าเที่ยวรถ10 ล้อที่จะไปเฉพาะเวียดนามนะครับเฉพาะเวียดนามแล้วก็ส่วนไม่เกี่ยวกับพนมเปญหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
แต่ใครที่คอขาเที่ยวนี่แหมไม่ควรพลาดนะครับ นั่นก็เพราะที่ตลาดบ้านแหลมห่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา หรือเวียดนามเพียงไม่กี่กิโลเมตรครับ และที่สำคัญครับที่นี่เขามีบริการพาทัวร์ด้วยนะครับ
เตรียมพาสปอร์ตเตรียมพาสปอร์ตเตรียมพาสปอร์ตสแตมป์ไปเตรียมตังค์ไปเที่ยว ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าไปนครวัดเนี่ยประมาณสักไม่เกิน 5,000 บาท ไม่เกินอ่ะแล้วไปค้างคืนนั่นไปค้างคืนแล้วผมว่าถูกอ่ะชีวิตหนึ่งถ้าเราอยู่ จังหวัดที่อยู่ชายแดนหรือชีวิตหนึ่งที่เราเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยแล้วผมกล้าพูดว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกถ้าไปนครวัดแล้วท่านจะทึ่ง
ก็เรียกได้ว่ามาเที่ยวที่ตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่ตลาดบ้านแหลมจันทบุรี นอกจากจะได้ชิมผลไม้แล้วก็เดินเล่นกันแล้วครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถไปเที่ยวชมมรดกโลกอย่างนครวัดของกัมพูชาได้อีกด้วยครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันไปก่อนได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับจังหวัดจันทบุรี เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมีช่องทางการค้าชายแดนที่สามารถไปประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างสะดวกสบาย ถนนหนทางทั้งสองประเทศ นะท่านสามารถเดินทางไปได้นะครับอย่าง รวดเร็วนะครับพรุ่งนี้ยังจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวของดีเมืองจันทบุรีอีกครับติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ